Biz-IT รายการที่จะเอาไอทีมาพูดในภาษาธุรกิจ
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาอีกแล้วนะคะกับรายการ Biz-IT นะคะห่างหายกันไปนานกับ Blockchain The Series นะคะ ต้องบอกก่อนว่า เอิญเนี่ย ไม่ได้ อ่านเกี่ยวกับพวก Blockchain มานานนะคะพอดีช่วงนี้อ่านหนังสือเล่มนี้อยู่นะคะ Digital Asset นะคะ คือหนังสือเล่มนี้มันจะพูดถึงตัว Digital Asset ทั้งหลายแหล่แล้วก็ก็เริ่มมีความสนใจในตัว Cryptocurrency มากขึ้นนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เราจะไม่ค่อยกล้าลงทุนในตลาดคริปโตเลย เพราะว่าไม่เข้าใจหลักการแล้วก็คิดว่ามันไม่มีหลักการตายตัวอะไรเงี้ยรู้สึกว่าการขึ้นลงมันแล้วแต่อะไรก็ไม่รู้ไม่รู้ว่าหลักการมันคืออะไรเงี้ยค่ะแต่พอมันมีเรื่อง Metaverse เข้ามาเนี่ยพอมันจะมี Metaverse หรือจักรวาลนฤมิตนะคะชื่อภาษาไทยของ Metaverse เข้ามาแล้วมันก็ต้องมีเรื่องของค่าเงินที่จะไปใช้อยู่ในโลกเสมือนจักรวาลนฤมิตนั้นนะคะเพราะงั้นก็เลยคิดว่ามันก็คงจะหนีไม่พ้นคริปโตเคอเรนซีเนาะก็เลยเริ่มสนใจตัวคริปโตมากขึ้นก็เลยมาอ่านแล้วก็ศึกษามากยิ่งขึ้นนะคะทีเนี้ยวันนี้จะมาพูดว่าแล้ว Smart Contract เนี่ยมันมีแพลตฟอร์มอะไรบ้าง แล้วก็ค่าเงินที่เกี่ยวกับ ค่าเงินที่ใช้อยู่ในแพลตฟอร์มเหล่านั้นน่ะคืออะไรนะคะ จริงๆมันมีหลายแพลตฟอร์มแหละ แต่วันนี้จะมาเล่าให้ฟังถึง ห้า แพลตฟอร์มด้วยกันนะคะ แพลตฟอร์มแรกนะคะก็คือแพลตฟอร์ม Ethereum นะคะ ไม่พูดถึงก็คงไม่ได้แพลตฟอร์มนี้ Ethereum เนี่ยเป็นแพลตฟอร์มแรกเลย เป็นผู้คิดค้น Smart Contract คนแรกเลย โดยที่ Consensus Mechanism ที่ใช้กับตัว Ethereum เนี่ยก็คือตัว Proof of Work ซึ่งก็จะเหมือนตัวของ Bitcoin นะคะ ซึ่งตัว Ethereum Platform เนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นที่นิยมของคนที่ทำตัว DApp หรือว่า Decentralized Application แล้วก็ DeFi หรือ Decentralized Finance เยอะมากๆนะคะทำให้ตัวแพลตฟอร์มเนี่ยเริ่มที่จะรับ load ไม่ไหว แล้วก็เริ่มที่จะช้า อันนี้ก็จะเป็นปัญหาของตัว Ethereum นะคะ แล้วก็ปัญหาอีกอย่างหนึ่งของ Ethereum ก็คือค่าแก๊สเนี่ยจะสูงมากหรือค่าใช้จ่ายค่อนข้างแพง โดยสกุลเงินที่ใช้อยู่ใน Ethereum ก็คือ อี ที เอช นะคะ หรือ Ether นะคะ แต่ว่าปัญหาของ Ethereum เนี่ยเขาก็พยายามที่จะแก้ไขนะคะ โดยเขามีการวางแผนที่จะพัฒนา Ethereum สองจุดศูนย์ นะคะ ขึ้นมา โดยตัว Ethereum สองจุดศูนย์ เนี่ยจะเปลี่ยน Consensus Mechanism จาก Proof of Work ไปเป็น Proof of Stake หรือว่า พี โอ เอส นะคะ ซึ่งการทำงานเนี่ยก็จะค่อนข้างเร็วกว่ามาก แล้วก็โหลดของ พลังงานที่ใช้ในการ ทำกระบวนการ Consensus Mechanism เนี่ยก็จะเร็วกว่ามาก แล้วก็ประหยัดพลังงานกว่ามากนะคะ โดยปัจจุบันนะคะ Ethereum หนึ่งจุดศูนย์ เนี่ยสามารถทำ transaction ได้ประมาณ สามสิบ transaction ต่อวินาที แต่ถ้ามี Ethereum สองจุดศูนย์ ขึ้นมาแล้ว เขาประมาณการว่าจะสามารถทำ transaction ได้ถึง หนึ่งแสน transaction ต่อวินาทีนะคะ ก็น่าจะเร็วขึ้นเยอะเลย แล้วก็ Smart Contract Platform ที่สองนะคะก็คือ Polkadot นะคะ Polkadot ถูกก่อตั้งโดยหนึ่งในผู้ก่อตั้งของ Ethereum นะคะ โดยเขาเห็นว่าตัว Ethereum เนี่ยยังมี gap มากมายที่ยังต้องการอุดอะไรเงี้ยเขาก็เลยมาทำตัว Polkadot ขึ้นมา โดยตัว Polkadot เนี่ยจะใช้ consensus mechanism คือตัว proof of stake นะคะ แบบที่ Ethereum สองจุดศูนย์ กำลังจะใช้นะคะ ซึ่งแบบนี้จะประหยัดพลังงานกว่ามากนะคะ แล้วก็รวดเร็วกว่ามากเหมือนกันนะคะ โดยตัว Polkadot เนี่ยจะมีแบ่งเป็น สี่ ส่วนด้วยกัน ส่วนแรกเลยนะคะก็ตัว Relay Chain นะคะ ก็คือ chain หลักของตัว Smart Contract ของตัว Polkadot นะคะ ส่วนที่สองนะคะก็คือ Parachain Parachain เป็นเหมือน chain คู่ขนานนะคะ ที่เอาไว้ให้นัก Develop เนี่ยมาพัฒนา DApp หรือ Decentralized Application ต่างๆ อยู่บนตัว Parachain นะคะ ส่วนที่สามนะคะก็คือ Paratrade Paratrade เนี่ยจะเหมือนกับตัว Parachain เลย แต่ว่าจะเป็น Pay as you go ก็คือใช้เท่าไหร่จ่ายเท่านั้นนะคะ ก็จะประหยัดลงไปอีกนะคะ ส่วนที่สี่นะคะก็คือ bridge หรือสะพานนะคะสะพานเชื่อมไปยังตัว smart contract หรือว่าแพลตฟอร์มอื่นๆนะคะ ก็จะเห็นนะคะว่าการที่มันมี bridge เนี่ยทำให้ข้อดีของมันอีกอย่างหนึ่งก็คือการทำ interoperability ก็คือการสามารถเอ่อก็คือความสามารถที่สามารถที่จะทำงานร่วมกับแพลตฟอร์มอื่นๆได้เนี่ยมันก็จะมีสูงนะคะทำให้ นักพัฒนาเนี่ยสามารถที่จะไปคุยกับแพลตฟอร์มอื่นๆได้ง่ายขึ้นนะคะ สรุปข้อดีของ Polkadot นะคะ อย่างแรกเลยก็คือ interoperability คือความสามารถในการทำงานร่วมกับแพลตฟอร์มอื่นๆนะคะ อย่างที่สองก็คือประหยัดไฟนะคะ เนื่องจากใช้ proof of stake นะคะในการทำ consensus mechanism แล้วก็อย่างที่สามก็คือรวดเร็ว เพราะว่า proof of stake เนี่ยก็จะเร็วกว่าตัว proof of work มากนะคะ โดยปัจจุบันนะคะ ตัว Polkadot เนี่ยสามารถทำ transaction ได้ถึง หนึ่งพัน transaction per second นะคะ แต่ว่าเขาบอกกันว่าถ้าสมมติว่าเขาสามารถที่จะพัฒนา ตัว Polkadot ให้ทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพเมื่อไหร่เนี่ย ความสามารถในการ run transaction จะมากถึง หนึ่งล้าน transaction per second นะคะ โดยเหรียญของ Polkadot โดยเหรียญของ Polkadot เนี่ยก็คือตัว dot นะคะ dot นั่นเอง มาถึงแพลตฟอร์มที่ สาม ของตัว Smart Contract นะคะ เมื่อกี้นะคะที่บอกว่าตัว Polkadot เนี่ยมีความสามารถในการ run transaction ได้ถึง หนึ่งพัน transaction per sec แล้วนะคะ ซึ่งมากกว่า Ethereum ที่ปัจจุบันทำได้ถึงแค่ สามสิบ transaction per sec นะคะ แต่ตัวนี้ตัวที่ สาม นะคะ ชื่อว่า Solana เขาสามารถทำ transaction ได้ถึง ห้าหมื่น transaction per sec นะคะ โดยใช้ consensus mechanism ที่ชื่อว่า proof of history นะคะ โดยตอนนี้ปัจจุบันมีอยู่ประมาณ สี่พัน โปรเจกต์แล้วที่รันอยู่บนตัว Solana นี้นะคะ รวมถึงโปรเจกต์ของ Stablecoin ที่ชื่อว่า ยู เอส ดี ที ด้วยนะคะ แล้วก็ข้อดีของ Solana ก็คือภาษาที่ใช้เขียนนะคะ เป็นภาษา เป็นภาษา Rust C C plus plus นะคะ ก็คือภาษาที่ developer รู้อยู่แล้ว แล้วก็ไม่ต้องไปเรียนเพิ่มนะคะ อันนี้คือข้อดี แล้วก็ราคาค่าแก๊สถูกกว่า Ethereum เยอะมากๆนะคะ โดย Solana เหรียญของเขาก็คือเหรียญ Solana นี่แหละค่ะ แพลตฟอร์มที่สี่นะคะก็คือ Binance Smart Chain นะคะ เมื่อกี้นะคะที่พูดถึงมาทั้งหมดเนี่ยเขาจะเป็น decentralized platform หมดเลยนะคะ แต่ว่าตัว Binance Smart Chain เนี่ยจะเป็น centralized platform นะคะ โดยลึกๆก็ไม่รู้หรอกว่ามันต่างกันยังไงแค่ไหน แต่ว่ามันเป็น centralized นั่นแหละที่เป็นข้อแตกต่างของเขา แล้วก็ แล้วก็ตัว Binance นะคะ เขาออกมาตอบโจทย์ปัญหาของ Ethereum ที่เมื่อกี้พูดถึงกันก็คือราคาค่าแก๊สที่แพงมากๆ ตัว Binance Smart Chain ก็ราคาถูกกว่ามาก แล้วก็เรื่องของความรวดเร็วนะคะ Binance Smart Chain ก็ทำได้เร็วกว่ามากๆนะคะ โดยตัว บี เอส ซี หรือ Binance Smart Chain เนี่ยถูกออกแบบให้ถูกออกแบบมาให้รองรับโปรโตคอลที่พัฒนาอยู่บนตัว อี วี เอ็ม นะคะ ดังนั้น Developer ที่ไปพัฒนาอยู่บนตัว วี เอ็ม ก็สามารถที่จะย้ายตัวซอฟต์แวร์นั้นมาวางอยู่บนตัว บี เอส ซี ได้นะคะ โดย บี เอส ซี นะคะใช้ Consensus Mechanism ที่ชื่อว่า Proof of Stake Authority นะคะ ซึ่งเป็น Consensus ที่รันเร็วกว่า Proof of Proof of Work มากนะคะ แต่ว่าโดยลึกๆก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าไอ้ Proof of Stake Authority เนี่ยมันทำงานยังไงนะคะ ไว้ไปศึกษามาเมื่อไหร่เรื่องจะมาเล่าให้ฟังนะคะ โดย บี เอส ซี นะคะใช้เหรียญที่ชื่อว่า Binance หรือ บี เอ็น บี นะคะ เป็นตัวใช้จ่ายอยู่ใน Smart Platform นี้นะคะ แล้วก็สุดท้ายนะคะก็คือ Cardano นะคะ ใช้เหรียญ เอ ดี เอ ตอนนี้กำลังเป็นที่พูดถึงอย่างมากนะคะ เพิ่งมาใหม่ไม่นานมาก โดยข้อดีของ Cardano นะคะก็คือความรวดเร็ว แล้วก็ราคาที่ถูกกว่า Ethereum มากนะคะ โดยคนที่ก่อตั้งเนี่ยก็เป็นหนึ่งในผู้ก่อตั้งของ Ethereum เหมือนกันนะคะ ค่ะตัวนั้นนะคะก็จะเป็น ห้า ตัวอย่างของ Smart Contract Platform นะคะ ที่เอิญไปอ่านมาแล้วก็รวบรวมมาให้เพื่อนๆฟังกันนะคะ ทีนี้ตัว Smart Contract Platform เนี่ยมันจะมีผลต่อราคายังไงนะคะ ก็ดูว่าตัวไหนมันจะมีการใช้งานเยอะแล้วก็demand เยอะนะคะ มันก็อาจจะมีผลต่อราคาของตัวคริปโตหรือว่าเหรียญนั้นๆนิดนึงนะคะ โดย Smart Contract เนี่ยมันสามารถที่จะไป apply ใช้ได้หลายที่ด้วยกันนะคะ ยกตัวอย่างเช่น อย่างที่เราเคยเล่าให้ฟังไปแล้ว ไม่รู้จะขึ้นได้หรือเปล่า อันนี้นะคะ ลิงก์นี้จะพยายามใส่เข้าไปนะคะ คือตัว Smart Contract ที่เอาไปใช้กับตัว Logistics นะคะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะ ยังเอาไปใช้กับสิ่งที่ตอนนี้ทุกคนฮิตกันมากเลยก็คือ เอ็น เอฟ ที นะคะ อยากจะบอกว่าย่อมาจากอะไรแต่ว่าอ่านไม่ออกนะคะ เอาไปใช้กันเยอะในพวก decentralized finance นะคะ แล้วก็ตัว DApp ต่างๆนะคะ ในทางกฎหมายนะคะ ก็ยังสามารถใช้กับ legal by contract นะคะ ก็คือสัญญาที่แบบเป็นความลับอยู่เลยนะคะ แล้วก็ใน real world real world application ก็มีการใช้เหมือนกันนะคะ อย่างเช่นการเอาไปรวมกับ solution ไอ โอ ที ทำพวก ขนส่งโลจิสติกที่เคยเล่าให้ฟัง แต่ว่าตอนนี้มันก็มีสิ่งที่คนอื่นเขาสนใจกันก็คือในวงการแพทย์ใช่ไหมคะ โดยปกติเนี่ยเราจะมีปัญหาอย่างเช่นว่าอ่าเราเคยไปรักษา อาการความป่วยอะไรของเรา เราเคยเข้าโรงพยาบาล A ทีนี้พอเราย้ายบ้านมาอยู่โรงพยาบาล B แล้วเนี่ยประวัติของที่เราเคยรักษาที่โรงพยาบาล A มันก็ไม่ sync มา ซึ่งบางอย่างมันก็เป็นข้อมูลที่ควรจะ sync กันว่าอ่ะเราแพ้ยานี้อ่ะความดันเราเท่านี้เออส่วนสูงเราเท่านี้อะไรเงี้ยเราเผื่อมันจะมีผลในการคำนวณถึงการเปลี่ยนแปลงหรือว่ารู้ว่าคนคนนี้ควรจะรักษาหรือไม่รักษาอะไรให้ยาอะไรหรือว่าป้องกันอะไรเป็นพิเศษใช่ไหมคะ ตัวนี้เขาก็จะมีการสนใจแล้วก็กำลังพัฒนากันอยู่ที่จะเอาตัว Smart Contract มาใช้กับการ แชร์ข้อมูลเหล่านี้ร่วมกันนะคะทำให้ต่อไปเนี่ยในอนาคตเนี่ยเราสามารถที่จะ ไปหาโรงพยาบาล B โดยที่เราไม่ต้องมานั่งกรอกข้อมูลซ้ำๆเก่าๆหรือว่าบางทีถ้าเราหมดสติไปเขาก็สามารถที่จะดึงข้อมูลเดิมที่เราเคยมีกับโรงพยาบาลอื่นเนี่ยมาได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นอยู่ในขั้นตอนของการ research and develop อยู่ ซึ่งว่าต่อไปมันมาแน่นอน แล้วก็การใช้งาน smart contract พวกนี้ก็น่าจะมี การใช้ที่เยอะขึ้น ซึ่งแน่นอนว่ามันก็จะส่งผลต่อ value ของเหรียญนะคะ แล้วก็ยังไงก็ลองติดตามดูแล้วกันค่ะว่าตัวไหนเริ่มมาแรงอะไรเงี้ยอันนี้ก็กำลังศึกษาเนาะ ยังไงนะคะคอนเทนต์วันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ อาจจะยังรู้ไม่ลึกมาก แต่ก็อยากจะมาแชร์ให้เพื่อนๆฟังนะคะ ถ้าชอบหรือไม่ชอบคอนเทนต์ยังไงนะคะ ก็ต้องกดไลค์ไปก่อนแหละ ไม่ต้องกด dislike นะคะ กดไลค์ไว้เลย แล้วก็ถ้าชอบมากๆ ก็กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe channel ของเอิญให้ด้วยนะคะ แล้วก็ถ้ามีอะไรคอมเมนต์บอกกันได้นะคะ จะพยายามอัปเดตเรื่อยๆนะคะ อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ กดกระดิ่งไปกริ๊งกริ๊งกริ๊งขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย